สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแท็บก็จะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับตัวแท็บเองเนี่ยให้ทุกคนฟังนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยแท็บจะชอบปวดท้องประจำเดือนมากๆเลยนะคะ หรือว่าบางเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติ แต่ว่าเวลามาทีไรเนี่ยอารมณ์ก็จะแปรปรวนนะคะ หงุดหงิดง่ายแท็บเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนกันนะคะ เรื่องหงุดหงิดคือเราห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆนึกออกไหมแท็บบอกเลยว่าแท็บเคยแบบลองไปกินยารักษานะคะ ก็เหมือนแบบอาการปวดท้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะหายเฉพาะตอนที่เราทานยาแต่มันไม่ได้รักษาเราที่ต้นเหตุ มันไม่ได้รักษาเราที่แบบฮอร์โมนจริงๆ ก็เลยลองไปปรึกษาเพื่อนดูนะคะ เพื่อนก็เลยแนะนำตัวนี้มาค่ะ Luna Plus ค่ะ แล้วแท็บก็เลยลองไปศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งนะ Luna Plus เนี่ยเขาทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตอนนี้นะคะแท็บก็ทาน Luna Plus เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้ถึงสองเดือนแล้วแท็บจะบอกนะคะว่าผลลัพธ์ที่แท็บแบบรู้สึกได้เนี่ยก็คือการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะมากค่ะ แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยมาปกติ และที่สำคัญอารมณ์หงุดหงิดของฉันไม่มีอีกต่อไปค่ะ ไม่เป็นภาระให้คนรอบข้างแล้วนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ พอทานมาเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกได้นะคะ ว่าผิวพรรณของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น ผิวเราเนี่ยดูแบบมีน้ำมีนวลมากขึ้น แต่ไม่ใช่อ้วนขึ้นนะคะ แม่วันนี้ทับยังไม่ได้กิน Luna Plus เลย เดี๋ยววันนี้เรามากินพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ มากินกันดีกว่า ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจจะสั่งซื้อตอนนี้นะคะ เขามีแถมนี่ด้วย น้ำหอมฟีโรโมนค่ะ จะบอกว่าหอมมากและดีมากนะคะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่เป็นประจำเหมือนกันค่ะ นี่ หอมมากแล้วมันแบบ ดีผู้ชายชอบ <laughs> โอเคค่ะ ก็ลองเข้าไป search นะคะคำว่า Luna Plus นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจของเขาก็ได้ค่ะ Luna Plus Thailand ค่ะ โอเค วันนี้ก็หมดเวลาของแท็บแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย